ถ่ายวิดีโอเหรอ แล้วมาดูนะ อะไรเขาไม่ได้ถือกระทง
เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่บางมด
ทำอะไร
ลอยกระทง
เย้
เที่ยวแคมเหรอ ปีนี้ลุ้นกันกระทงจะคว่ำอีกหรือเปล่า ป้าภูตามติดชีวิต
เป็นผู้นำวิดีโอวิดีโอ
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยาก
วันเพ็ญเดือนสยองชาตีกองลิงตีฉิง
เราทั้งหลายชายหญิง
สาดกันดังที่ นู่นนู่นเขาทำอะไรเรื่อยๆ
จุดที่ต้องวิ่งไปลงเลยไหมเนี่ย
ใช่ จุดที่โยนเลย
ลงไม่ลงลง
อย่างนี้เลยไหมให้ความปลาไป
จุดใกล้ๆไม่ได้หรอ
หรือว่าเราเราจะจุดให้มันดับ
เข้ามาลอยอะไรนี้เปล่า
ติดแล้วดับตรงนี้เลยเข้าไปเลยฟ้ามึงไม่ต้องเราเรามาไปลงโน่นเข้าไป
adventure ขนาดนี้เหรอ
เร็วเร็ว
พี่ส่งฟาร์มไปคนเดียวใช่ไหม
ใช่ทำเรือล่มนะยังไม่ทันจุดไอ้นั่นเลยอ่ะเดี๋ยวได้เข้ามาทางนี้มาทางนี้เลย
นั่นไงก็ยังมีคนทำเลย
ส่งฟาร์มไปไก่นี่หว่าส่งฟาร์มไปไปแล้วแล้วเราขี่ฟาร์มดีไหมเฮ้ยเอาเอาเอาของฟาร์มก่อนแล้วถีบฟาร์มเลยไหมน่าสนใจ
วิ่งน้ำฟาร์ม
โอ๊ยจะมาถ่ายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แต่ถ่ายนู้น
ระวัง
เล่นต่อไป
Happy birthday to you
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องจุดทีเดียวห้าอันเว้ย
เออไม่จุดพร้อมกันนะ
ไปซื้อใหม่
มีมีมีเร็ว
ไม่มีมีมี
อ่าน
ไปไปไปแล้ว
ทั้งมัน
โยนเลยฟาร์มอย่านะฟาร์มดีๆอย่าให้หลบฟาร์มนะ
โดดเลย โดดเลย
พลังวงแหวนจักรา
โดดเลย
ลงไม่เอาเลยนะ
ป้าทำไมทำงี้ ตกความปรารถนาของมันแล้ว แรกของปีที่แล้วอีก
คว่ำเลย ไม่กูปา
ร้อนไปสิเลย ป้าเอาของมามึงลงไป
โอ้ฟาร์ม
เอาของมามึงโดดน้ำไปวิ่งกระทงอยู่นี้เลยนะ
ลงไป มึงลงจริงๆเหรอ
ไม่ลง
ร้อยแปดสิบความมันเหลือยี่สิบ มึงมึงลงไปลงน้ำไปไปคุยกระทง
กันดั้มกูไม่มาแล้ว
มึงไปยังไงของมึง
ที่กูขอไปเมื่อกี้อดหมดเลยสัตว์
ปลาแต่ดูแม่งคว่ำอย่างเงี้ยปลาไปอย่างเงี้ยแม่ง
เฮ้ยแปลว่าพรปีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเว้ย
ใครให้มา
ไอ้ฟาร์มมันได้โยนเลยเว้ย
มึงอะไรที่จะ
เลยนี้ทีนี้โชจะสมหวังกูขอให้ได้โยน
เราเราจะลุ้นของเมษากันนะคะ
นายของเมษา
ปลาไกลๆได้เลยเนี่ย
เมษาปลานะ
บอก บอกฟิล์มปลาแบบมอนเตอร์บอล
ปีปลาแบบน้องประมาณเลย
ปีนปลาเลยปีนปลา
ปลาแบบเบเบ้
อันนี้คือ
ปลา
ความหวังสุดท้าย
ปลา
ของพวกเรา
เร็วเร็ว
ความหวังสุดท้าย
ปลาไปเลย
ตูม
ความเหมือนกัน
เฮ้ยหงายหงาย
หงายเว้ย
อ๋อ
น่าถ่ายอยู่เหรอ
เราไว้ใจแล้วกูเป็นผู้กอบกู้เว้ย
อ่ะโอเค เอาเลย เอาเลย
น้ำมันโหยมึงลึกมาก
ระวังแล้วนะคะทุกคน
กูจับไว้กูจับไว้อยู่
กูมองคนอื่นไหมเนี่ย
กูจับไว้อยู่กูจับไว้อยู่ โอ้ยทูบโดนแขน
เย
กวักเบาๆกวักเบาๆ
้
อย่ากวักแรง
เป็นกระทงที่สำเร็จในรอบสองปี เย
เย้ ลอยไป้เดี๋ยวไม่ งามค่ะ